เจอแล้วครับเจออะไรเอ่ย เจออะไรเอ่ย เจออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ยถึงเซฟแล้วครับ โอ้ ปลาอะไรเนี่ย ปลาไชน่านี่หว่า ปลาไชน่าครับ ปลาไชน่าครับปลาไชน่า เรียบร้อยครับแต้มแรกครับ มาแล้วครับ ตั้งใจมาเล่นตะเพียน <laughs> ตั้งใจมาเล่นตะเพียนนะเพื่อนนะแต่ได้ปลาจีนเฉยเลย โอ้ไซโลอยู่นะเนี่ย แต้มแรกครับปลาไชน่านะไซโลนะเพื่อนนะ